เข้าไปตังในน้อยนึงนะครับ ขอเรียนเชิญตังคณะผู้บริหารนะครับ ท่าน สท. ท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับ ตลอดจนถึงพนักงานเจ้าหน้าที่ทุกคน
พันของผู้สูงอายุ และก็จัดประเพณีปี๋ใหม่เมืองขึ้นมา สระเกล้าดำหัวผู้สูงอายุของเฮา ซึ่งเป๋นผู้ เปิ้นฮ้องว่าผู้รู้ราตรีนาน ป้อแตนแม่เฮาก็เป๋นก๋านดีตี้สุดแล้วนะ อายุเฮาจะได้มั่นขวัญยืน ในนามผมก็ขอกราบพระคุณท่านนายกและก็ข้าราชการในสำนักงานเทศบาลเมืองแม่โจ้ทุกผู้ทุกคน พร้อมทั้งพนักงาน นี่ก็หากเป๋นวันดีทิถีอันวิเศษ เหตุว่าระวีสังขาร ปี๋เก่าก็ได้ป๊นไปแล้ว ปี๋ใหม่แก้วพญาวันก็มารอดมาเติงเถิงจาระโต้ษตี้ได้ล่วงล้ำก้ำเกินในกายกรรม ข้าทั้งหลายก็ขออโหสิกรรมหื้อต้านตี้ต้านได้ทำในก๋านวันนี้ และก็วันเก่าต่อไป มาปั๋นกับพ่อแม่ปี้น้อง หื้ออยู่เย็นเป๋นสุข ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ โรคภัยไข้เจ็บตี้มีในตั๋วต๋นข้าน้อยขอหื้อหาย อันนี้ก็ อันตราโย สุขี ทีฆายุโก อายุ วัณโณ สุขัง พลัง
และ สท. ผู้บริหาร รวมทั้งพี่น้องประชาชนจะได้ขอรอฮับปอนจากท่านผู้สูงอายุในโอกาสต่อไป ขอบคุณครับ
ท่านประธานผู้สูงอายุอำเภอสันทราย ท่านผู้สูงอายุต้นแบบ ท่านผู้สูงอายุแต่ละชุมชนที่อยู่ในที่นี้และอยู่ที่บ้านครับ ผมนายวิรัต จิโรจน์พงษาครับ ปลัดเทศบาลเมืองแม่โจ้ ขออนุญาตเป็นตัวแทนของพี่น้องพนักงานเทศบาลทุกคนทุกหมู่เหล่านะครับ ที่ทำงานอยู่เทศบาล การทำงานที่ผ่านมานะครับ หลายคนมาติดต่องาน และโอกาสนี้ก็ขอท่านได้หื้อพรหื้อพนักงาน